สั่งโทรศัพท์หาเชนผดว่าถือหลอกมาเปิดมือผดวาหาเชนมิจะได้หมากคามเด้อเจ้าเอ้ยมิแต่มาคามสาเล้าถือกหลอกขังยิงไงหลังสั่งสื่อโทรศัพท์ในราคาหาเชนกีบแต่สิ่งที่ใดคือหมากคามหกนวยกลายเป็นกระแสดโด่งดังส่วขามขึ้นหลังมีคนเล่าจำนวนลงไลน์ในโลกอินเทอร์เน็ตได้เซผภาพวิดีโอ ของบรรดาสาวเล่าที่ได้สั่งซื้อโทรศัพท์ทางออนไลน์ในราคาหาแสนกีบซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถือสุดๆแต่พ่อเครืองมหอดเท่านั้นละถึงต้องหัวทั้งน้าตาพอเปิดมาเห็นเพียงหมากขามหกน้วยเท่านั้นแตาอีต้นน้องสั่งโทรศัพท์หาเซนผดว่าถือหลอกมาเปิดมึงผดว่าหาเซนจะได้หมากขามเด้ออจ่าเอ้ยมีแต่มาคขาม เงินหาแซ้นเนี่ยมาข้ามจักหมากอันสองสี่หกหมากหาแส้นกระบาดกระเบาะถือท่นได้ก็ถือท่านในได้ก็ซูมถือดังำวนืัำวานเหตุแล้วเงินหาเซ้นที่จะเอ้ยกระบาดกระเบาะเหตุเทเห็ดว่าทแท้พี่จะมาขามหกหน่วยว่าใชมาจันเจมกี่แล้วเงินหาเซนไป และในเวลาเดียวกันทางเฟซของเอียงบุญมาก็ได้โพสต์ระบายวา่าสิ่งที่ได้มาขอความคิดเห็นเน่สั่งทางออนไลน์ซึ่งเพิ่นก็ได้สร้างสื่อโทรศัพท์ในราคาหาแซนสสเนส,น,ส,สน,นเดียวกันซึ่งขาดว่านนาจเมน์ส้างสื่อนำหารเดียวกัน เ<า>สื้อสุดท้ายเพื่อนก็ได้โพสต์วิดีโอของตนที่กำลังกินมะขามหกหนวยในราคาหาแซนกีบที่หาในไซส์บอดดยอีกแล้วพร้อมระบายความสวยในครั้งนี้ว่านี่ก็ราคาเสียสั่งโทรศัพท์ไปมะขามกินซะ มันราคาแพงพดเห็นบอเพชรเป็นบอม응เกิดมาหาก็เคยทึกตัวเทีเดียวนั่นแหละขยาสเสนะเป็นบทเียนกองห้าเสียนมาน,นิโน,โน่มึงดูกองห้าเสียนได้มาขามจากน,น่ยวนยสองสี่หกนวยโมเมนต์มาขามก็ใส่สันหนูซังเจ็บ ซึ่งจงได้ก็ตามก็ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์ใหแก่คนเล่าที่จะสั่งซื้อเคียงต่างๆผ่านทางออนไลน์จงมีสติระวังพอยุคนี้คนขี่ตัวขี่โกงมีหลายขึ้นจนขี่ลักงัดแงะก็ยิงรายจงระมัดระวังจะดีที่สุดมฮหดนี้วิดีโอโคงเห่าก็สิ้นสุดลงแล้วสำหรับใครที่มมกวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพียรจะบอพ่าดข่าวสารที่น่าสนใจในวิดีโอต่อไปขอขอบใจที่หับสม